จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกบาทที่คุณจ่ายไป ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการลงทุนในความสุขและความหมายของชีวิต
หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรมใหม่ด้วยบทสวดมนต์ยามเช้าแล้ว ขั้นต่อไปคือการนำมันมาใช้ในชีวิตจริงครับ หัวใจสำคัญคือการใช้จ่ายอย่างสอดคล้องกับคุณค่า
ก่อนจะซื้ออะไรลองหยุดถามตัวเองสัก สาม วินาที สิ่งนี้สอดคล้องกับคุณค่าอะไรในชีวิตฉัน เช่น คุณให้ค่ากับสุขภาพ การจ่ายเงินค่าฟิตเนสจึงไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่คือการลงทุนในสิ่งที่คุณรัก แต่ถ้าคุณให้ค่ากับอิสรภาพ การซื้อของตามกระแส อาจกำลังพรากเงินที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นของคุณไป
เทคนิคนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับเงินไปตลอดกาล คุณจะลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นได้โดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะต้องประหยัด แต่เพราะมันไม่ตรงกับคุณค่าของคุณ และคุณจะมีความสุขกับทุกการใช้จ่ายที่ช่วยเติมเต็มชีวิตอย่างแท้จริง
ลองเขียนคุณค่าที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ สาม อย่างออกมาดูนะครับ และในตอนสุดท้าย เราจะมาประกอบจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างภาพอิสรภาพทางการเงินที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ